สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอกกับช่องอ๊คซังปากเป็ดค่ะ วันนี้นะคะอ๊คจะมาซื้อของที่ร้าน100เยน seria ค่ะ ร้าน100เยน seria นะคะอ๊คมักจะมานะคะ เวลาที่อ๊คอยากจะหาซื้อนะคะของนะคะ เอาไปจัดระเบียบบ้านนะคะ เช่นกล่องหรือว่าชั้นนะคะ ที่จะเอาไปใส่ไว้ในชั้นหรือตู้ของเราอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าใน seria มีอะไรที่แตกต่างจากไดโซบ้างนะคะ จากที่เห็นนะคะของส่วนใหญ่จะเน้นเป็นสีขาวค่ะ ของที่เป็นสีสีหรือว่าสีสันจะมีค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะนั้นมันจะเป็นระเบียบบ้างนะคะ เวลาที่เราเอาไปใช้จัดระเบียบของในบ้านของเราค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นสติกเกอร์นะคะ ที่ใช้ติดบนพื้นผิวที่ไม่สามารถนะคะ แปะตัวจุ๊บนะคะ หรือตัวดูดได้ค่ะ อย่างตัวนี้ก็คือเป็นที่แขวนถุงมือที่ใช้ตัวจุ๊บนะคะ ถ้าเราเอาไปแปะนะคะ บนพื้นผิวเช่นกำแพง หรือพื้นผิวที่สากเราก็ต้องติดสติกเกอร์ตัวเมื่อกี้ก่อนนะคะ ตัวนี้อ๊คชอบมากค่ะ เอาไว้ตากถุงมือหรือว่ากล่องนม หรือว่าขวดน้ำที่เราล้าง แล้วก็คว่ำให้แห้งรอทิ้งค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นที่ตากฟองน้ำนะคะ หลังล้างจานค่ะ ที่เห็นส่วนใหญ่นะคะ จะเน้นเป็น monotone แล้วก็สีขาวนะคะ เป็นส่วนใหญ่ในร้าน seria ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นตัวที่ใช้นะคะ วางมายองเนสกับซอสมะเขือเทศในตู้เย็นค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนที่ทำสวนตกแต่งสวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ค้ำ ยันต้นไม้นะคะ หรือว่ากระถางต่างๆค่ะ จะบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะคะว่าถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ ร้านไดโซนะคะ ของทุกชิ้นจะไม่ได้ 100 เยนทั้งหมดนะคะ จะมีบางชิ้นที่ 150 เยน 200 เยน 300 เยน 500 เยนนะคะ แต่ในร้าน seria นี้นะคะ ทุกชิ้นจะราคา 100 เยนค่ะ ของที่วางขายนะคะ ก็มีหลากหลายไม่แพ้ไดโซเลยค่ะ มีทั้งนะคะปุ๋ยนะคะ ยาฆ่าหญ้าฆ่าวัชพืชต่างๆนะคะ ก็มีขายในร้าน100เยนค่ะ อันนี้จะเป็นถุงมือนะคะ ที่ใช้ในการทำสวนนะคะ โซนตรงนี้นะคะจะเป็นหินนะคะ หรือว่านะคะเจลบอลที่เอาไว้ใช้ปลูกต้นไม้ในบ้านค่ะ ลดการใช้ดินนะคะ พอเราไม่ใช้ดินก็จะทำให้ไม่มีแมลงค่ะ อันนี้ไฮโดรบอลนะคะ สามารถใช้ปลูกพืชแทนดินได้ค่ะ อันนี้ก็ใช้ปลูกพืชแทนดินได้เหมือนกันค่ะ โซนนี้จะเป็นนะคะ โซนพวกถุงที่ไว้ถนอมอาหารนะคะ แช่ฟรีซค่ะ มีทั้งเป็นลวดลายต่างๆ และไม่มีลวดลายนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นถุงขยะแบบ pop-up ค่ะ เราสามารถวางโรถุงขยะนี้นะคะ ไว้ด้านใต้ของถุงขยะนะคะ แล้วเวลาที่เรานะคะ เก็บถุงเก่านะคะ ไปทิ้งถุงด้านล่างก็จะ pop-up ขึ้นมาคล้ายทิชชู่ค่ะ อันนี้เป็นที่นะคะแบ่งแยกถุงขยะนะคะ แยกประเภทขยะในถังขยะค่ะ ต่อมาโซนนี้นะคะจะเป็นฟอยล์นะคะ อลูมิเนียมฟอยล์ค่ะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ อยากให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ คือฟอยล์ส่วนใหญ่เวลาที่เราใช้นะคะ ก็จะมีปัญหาก็คืออาหารนะคะ มักจะติดที่ฟอยล์ค่ะ ให้เราเลือกนะคะ ที่มีคำนี้ค่ะว่าคุจิกินิคุยนะคะ ก็คือว่า อาหารจะไม่ติดฟอยล์ค่ะ เราสามารถพอหลังจากย่างแล้วเราสามารถหยิบอาหารขึ้นมาจากฟอยล์เลย โดยที่ฟอยล์ไม่ติดอาหารขึ้นมาค่ะ ส่วนอันนี้ไม่มีคำว่าคุจิกินิคุยเขียนไว้นะคะ ก็จะเป็นฟอยล์ธรรมดาค่ะ ใน seria นะคะ จะมีตัวหินนะคะ ที่มีคุณสมบัตินะคะ คล้ายกับพรมหินเช็ดเท้าค่ะ แต่ว่าจะทำออกมาในลักษณะของตัวดูดความชื้นค่ะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ทั้งทรงกลมนะคะ ทรงยาวหรือว่าทรงหกเหลี่ยมนะคะ เป็นที่ดูดความชื้นทั้งหมดค่ะ อันนี้นะคะเป็นที่ใส่เนยค่ะ โอ๊ครู้สึกว่ามันแปลกดีค่ะ ลักษณะคือว่าเราตัดนะคะเนยแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนขึ้นมาคล้ายๆกาวค่ะ จะเป็นสติ๊ก อันนี้พอลองเอามาใช้ดูแล้วนะคะ ถือว่าใช้ได้ดีเลยค่ะ แต่มันจะลำบากตรงที่ว่าเรานะคะจะใส่เนยลงไปในเคส คือเราต้องเอาเนยก้อนใหญ่ๆมาตัดก่อนแล้วใส่ลงไปนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าการใช้แต่ละครั้งก็ถือว่าสะดวกพอสมควรเลยค่ะ มาต่อกันที่นะคะตัวหินดูดความชื้นนะคะ หรือที่เรียกว่าเคโซโดะนะคะ เมื่อกี้เป็นตัวดูดความชื้น แต่อันนี้จะเป็นที่รองแก้วค่ะ คือโอ๊คชอบมากนะคะ เวลาที่น้ำนะคะ เป็นไอระเหยจากน้ำที่มีน้ำแข็งนะคะ ลงมาก็จะเปื้อนโต๊ะ แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้นะคะ ก็จะไม่เปื้อนโต๊ะค่ะ ก็จะดูดน้ำซึมไปเลยค่ะ ที่ Seria นะคะ ทุกชิ้นจะขายที่ 100 เยนนะคะ แต่ที่ไดโซจะขายที่มีทั้ง 150 เยนและ 200 เยนค่ะ สำหรับ ที่รองแก้วเคโซโดะนะคะ อันนี้เป็นแผ่นใหญ่ขนาดนี้ก็ยัง 100 เยนค่ะ ที่อกเลือกใช้สีดำนะคะ เพราะว่าเวลาน้ำชาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นสีขาวจะทิ้งคราบไว้ที่ที่รองแก้วค่ะ เลือกให้ดีนะคะ อันนี้ลักษณะคล้ายกันแต่ไม่ใช่เคโซโดะค่ะ เขาจะเขียนว่าเคโซโดะอย่างนี้นะคะ
ซึ่งหมายถึงหินที่มีคุณสมบัติในการดูดซึมน้ำได้เร็วค่ะ
อันนี้นะคะคือถุงมือนะคะที่โอ๊คชอบมากค่ะ เป็นรุ่นที่โอ๊คชอบ ก็คือจะบางพอประมาณแล้วก็ใช้หยิบจับได้สะดวกค่ะ แต่โอ๊คจะเลือกซื้อส่วนใหญ่จะเลือกซื้อเป็นสีขาวนะคะ วันนี้ไม่มีค่ะ และนี่นะคะก็คือขวดกรอกแชมพูต่างๆนะคะ คือในห้องน้ำของโอ๊คก็จะใช้เป็นขวดกรอกทั้งหมดค่ะ เพื่อให้ดูเป็นระเบียบนะคะ ไม่รกหูรกตาค่ะ เวลาที่เราเดินเข้าไปในห้องน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าขวดหรือสบู่ ขวดแชมพูต่างๆนะคะ มีสีสันก็จะทำให้ดูรกค่ะ อันนี้ก็เป็นที่แขวนฟองน้ำเหมือนกันค่ะ และนี่นะคะที่ยังไม่เห็นในไดโซนะคะ ก็เป็นเคโซโดะเหมือนกันค่ะ ลักษณะของการที่เป็นแผ่นวางรองแล้วก็ดูดซึมน้ำนะคะ อันนี้ไม่มีในไดโซแน่นอนค่ะ อกดูแล้ว เป็นเคโซโดะนะคะ เป็นที่วางแปรงค่ะ คือในไดโซหรือว่าในมูจินะคะ ก็คือจะเป็นคล้ายๆกระเบื้องวางแปรงเฉยๆค่ะ ซึ่งวางไปก็จะมีน้ำนะคะ ที่เราหลังจากเราใช้แปรงสีฟันแล้วนะคะ มันก็จะ เปื้อนนะคะ หรือว่าหยดเลอะเทอะตรงบริเวณอ่าง แต่ตัวนี้นะคะ ในเมื่อว่าเป็นเคโซโดะแล้วมันก็จะดูดน้ำไปเลยค่ะ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็แถมช่องนะคะที่วางไหมขัดฟันนะคะ หรือว่าแปรงที่ขัดตรงร่องฟันให้ด้วย ที่เซเรียนะคะจะมีตัวที่เป็นเคโซโดะนะคะ เยอะมากๆ แล้วก็ ทำออกมาในหลายรูปทรงนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์การใช้งานก็แตกต่างกันออกไปค่ะ อันนี้ก็เป็นที่วางแปรงสีฟันเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่มีช่องนะคะสำหรับวางแปรงขัดร่องฟันค่ะ และนะคะที่ Seria นอกจากจะเน้นสี monotone นะคะเขายังเน้นนะคะที่จะให้ของใช้ต่างๆนะคะสามารถวางไว้นะคะ โดยไม่รกหูรกตาได้ด้วยนะคะอย่างตัวนี้นะคะก็เอาไว้ใส่นะคะตัวโรกระดาษเหนียวๆที่เอาไว้ใช้เก็บฝุ่นค่ะปกติเราจะเห็นนะคะจะลักษณะคล้ายๆด้านขวาก็คือจะมีด้ามจับค่ะคือซึ่งเวลาเราวางดูมันก็จะไม่สวยงามนะคะถ้าเป็นกล่องแบบนี้ก็จะสวยงามค่ะ ส่วนน้ำยาทำความสะอาดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเควนซังนะคะหรือว่าจูโซนะคะก็จะมีขายใน Seria เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของฟองน้ำนะคะที่ใช้ทำความสะอาด อ่างอาบน้ำหรือว่าอ่างล้างหน้าค่ะ ของจะเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งของพวกนี้นะคะในไดโซก็จะมีนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาดต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นที่กันแมลงนะคะกันตะขาบกันงูก็มีขายค่ะในร้าน100เยน โซนนี้นะคะเป็นโซนฟองน้ำล้างจานค่ะซึ่งอกจะชอบมาซื้อที่ Seria มากกว่าไดโซค่ะเพราะว่าจะมีฟองน้ำสำหรับล้างจานนะคะเป็นสีขาวดำนะคะ ซึ่ง ก็อกจะเลี่ยงการใช้สีเหมือนกันค่ะแม้ว่าจะเป็นอ่างล้างจานนะคะก็จะไม่มีฟองน้ำที่เป็นสีส้มหรือว่าสีเขียวค่ะก็จะเน้นใช้เป็นสีขาวหรือว่าสีดำที่ไดโซก็มีนะคะฟองน้ำที่เป็นสีขาวดำแต่ว่าเนื้อจะแข็งกว่าค่ะแล้วก็ใช้ไปนะคะจะไม่ทนเท่าของ Seria ค่ะ นี่ค่ะที่ใช้บ่อยนะคะ ส่วน Tupperware อันนี้นะคะแรกๆจะไม่มีขายในไดโซตอนนี้ไดโซเริ่มมีวางขายแล้วค่ะเป็น Tupperware นะคะที่สามารถวางซ้อนกันได้ค่ะทำให้เรานะคะสามารถประหยัดเนื้อที่ในการจัดเก็บค่ะ และในถาดสแตนเลสนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนก็ตามนะคะก็จะราคาที่100เยนค่ะ อันนี้คือชั้นที่โอ๊กบอกนะคะก็จะเป็นกล่องเป็นตะกร้านะคะต่างๆที่โอ๊กจะเอาไว้ใช้จัดระเบียบของนะคะในตู้เก็บของของโอ๊กอีกทีหนึ่งส่วนถาดอันนี้นะคะเป็นถาดที่ใช้สำหรับนะคะวางของในตู้เย็นค่ะซึ่งโอ๊กเคยบอกไปนะคะในคลิปที่โชว์ครัวนะคะก็คือว่าถ้าเราทำเป็นเอาถาดไปวางนะคะเราจะสามารถหยิบของได้ทั่วถึงค่ะป้องกันของด้านในสุดของตู้เย็นนะคะเน่าเสียจากการที่เรามองไม่เห็นของค่ะ ตัวนี้แนะนำเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ เขาจะมีหลายขนาดนะคะ หลายไซส์ อันนี้เป็นจัดระเบียบของในช่องผักค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นตัว stand นะคะ ที่ใช้จัดระเบียบนะคะของในช่อง freeze ค่ะ แล้ววันนี้นะคะโอ๊คมาหาซื้อนะคะ กล่องใส่ชีสค่ะ เป็นกล่องแนวตั้งนะคะ คือโอ๊คเคยซื้อไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่พออยากจะมาซื้อเพิ่มค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีขายค่ะ เขาก็จะมีขายเป็นตัวแทนนะคะ ซึ่งก็ใส่ชีสได้พอดี แล้วก็วางเรียงได้อย่างสวยงามในตู้เย็นค่ะ อันนี้คือรองเท้านะคะสำหรับใส่ในการขัดห้องน้ำนะคะ คือก็ตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมาซื้อก็ไม่รู้นะคะ ตัวเองก็ใช้วิธีการกระโดดขึ้นเก้าอี้ตลอด หลังๆเริ่มรู้สึกว่าอันตรายเลยมาหาซื้อรองเท้าค่ะ ซึ่งรองเท้านะคะในไดโซจะราคา 150 เยนค่ะ อันนี้ก็เป็นนะคะสลากนะคะ สติกเกอร์ที่ใช้ติดตามขวดแบ่งต่างๆนะคะ เพื่อจำแนกประเภทว่าของด้านในคืออะไรค่ะ อันนี้นะคะที่บอกไปตอนต้นคลิปก็คือเป็นสติกเกอร์ที่ใช้ร่วมกับตัวดูดสูญญากาศค่ะ หรือที่เรียกว่าตัวจุบค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อ๊คด้วยค่ะ